สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวหทัยทิพย์ กองมณีนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาสร้างป้ายประชาสัมพันธ์แบบง่ายๆนะคะ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะ เชิญรับชมรับฟังกันเลยค่ะ การทำป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ จากโปรแกรม Photoshop แบบง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปที่เมนูนะคะไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กดคำว่า New ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาเลือกนะคะว่าต้องการไซส์ขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นแบบ Custom นะคะ เพราะว่า Custom เนี่ยเป็นไซส์ขนาดที่เราเนี่ยสามารถกำหนดเองได้นะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนนะคะที่จะสร้างเป็น เอ สี่ หรือ เอ สอง นะคะ ก็สามารถเลือกที่ International Paper ได้นะคะ แต่อันนี้จะเลือกเป็น Custom ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถกำหนดรูปภาพเราได้นะคะ ว่าจะมีขนาดความกว้างแล้วก็ความยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เลือกเป็น แปดร้อย นะคะ กับยาว หกร้อย นะคะ ค่ะ Resolution นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดความละเอียดของรูปภาพนะคะ อันนี้ก็จะกำหนดให้เป็น สองร้อย นะคะ ค่ะ Color Mode นะคะ ก็จะเป็นการเลือกรูปภาพนะคะ ให้แบบเป็นสีนะคะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นแบบ อาร์ จี บี Color นะคะ ต่อไปนะคะ Background Content นะคะ ก็จะเป็นการเลือกสีของ Background พื้นหลังก็จะเป็นสีขาวนะคะ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่โอเคได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้แผ่นงานของเรามานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างพื้นหลังหรือว่า background ของป้ายประชาสัมพันธ์เรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องอย่างอันนี้นะคะ เราจะใส่สีนะคะ โดยการไล่เฉดสีนะคะ โดยที่เรานะคะไปคลิกที่ Gradient Tool นะคะ ก็กลับเป็นคลิกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกนะคะ ซึ่ง Gradient Tool เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไล่เฉดสีนะคะ ตั้งแต่จากเข้มไปจางนะคะ จากขวาไปซ้ายนะคะ หรือว่าจะเป็นจุดวงกลมนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเลือกแบบค่อยๆไล่เฉดสีไปจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ หรือจากทางล่างขึ้นบนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะจากข้างบนลงล่างนะคะ เราสามารถลากได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็ลากไปเลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถนะคะหารูปภาพหรือหาอะไรมาใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะใส่รูปภาพเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำป้ายประชาสัมพันธ์ของเราเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็นรูป โรงเรียนนะคะ ก็เลือกรูปโรงเรียนมานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะทำการ copy รูปไปนะคะ เพื่อจะไปใส่ในภาพนะคะ เราก็เลือกที่เครื่องหมาย select นะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกที่ภาพได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กด คอนโทรล C ได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กด คอนโทรล V ได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าภาพภาพเนี่ยมาปรากฏที่แผ่นงานของเราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการจะตัดฉากหรือว่าสีขาวข้างหลังออกให้เหลือแต่รูปโรงเรียนนะคะ เราก็สามารถมาเลือกที่เครื่องหมาย Magic Wand Tool นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เราก็ใช้เครื่องมือนะคะ คลิกไปตรงพื้นที่ว่างที่เราต้องการจะลบได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นตรงรูปนะคะ จากนั้นเมื่อขึ้นเครื่องหมายปะแล้วนะคะ ก็ให้เรากด delete ได้เลยค่ะ อ่า เพื่อนๆจะสังเกตว่าพื้นหลังนะคะได้หายไปแล้วนะคะ เราก็อาจจะใส่ใจรายละเอียดนะคะ โดยการ อาอาจจะมีพื้นที่เล็กๆบางส่วนนะคะ ที่เรายังไม่ได้ลบนะคะ ก็ลบให้หมดเลยค่ะ โดยการใช้เครื่องมือ Magic Wand Tool นะคะ เข้าไปคลิกตรงพื้นที่ที่เราต้องการจะลบออกค่ะ อันนี้ก็จะลบทุกอันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเรานะคะต้องการให้เครื่องหมาย ขอโทษนะคะ ให้เส้นประเนี่ยออกไปนะคะ เราก็สามารถเลือกที่ select deselect ได้หรือ control D นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเรานะคะต้องการจะปรับภาพนะคะ ก็ให้เรากดที่ control T ได้เลยค่ะ เพื่อปรับขนาดของภาพนะคะ อ่าเราก็จะปรับขนาดภาพนะคะ ให้เป็นไซส์ไหนก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะ ให้ชิดไปเลยนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราปรับขนาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากด enter ได้เลยค่ะ ก็จะสังเกตว่าเราก็จะได้ภาพแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้า เราต้องการนะคะ จะให้ภาพที่เราใส่มาเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อยากจะให้เป็นแบบโปร่งใสนะคะ หรือว่าโปร่งแสงนะคะ เราก็สามารถเข้าไปเลือกที่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเลือกที่ layer เราก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกที่ opacity นะคะจะสังเกตว่าตอนนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาพก็จะไม่มีความโปร่งแสงนะคะ ก็จะเป็นภาพที่มีความชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มีความโปร่งแสง หรือโปร่งใสนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็ปรับ ได้นะคะ ตามที่ใจเราต้องการเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่นะคะ ข้อความหรือรูปภาพอื่นๆก็ได้นะคะ ที่เราจะตกแต่งนะคะ อันนี้ก็จะใส่รูปอีกนะคะ อย่างเช่นนะคะ จะใส่เครื่องหมายลำโพงนะคะ เป็นการ ประกาศนะคะ อ่าเราก็ทำการ Ctrl A เลย Ctrl C มาเลยนะคะ รูปภาพนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ Ctrl V วางได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะสังเกตว่ามีพื้นหลังนะคะ แล้วก็ทำการตัดออกโดยใช้เครื่องหมาย Magic Wand Tool นะคะ แล้วก็ลบเลยนะคะ delete นะคะ หลังจากนั้นก็กด Ctrl D เพื่อให้เส้นประออกไปนะคะ จะสังเกตว่านะคะเรานะคะต้องการนะคะจะให้ ปรับไซส์ขนาดนะคะ เราก็กดที่ Ctrl T นะคะ อันนี้สมมุติว่าเราต้องการจะให้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้จะสังเกตว่ายังไม่หมดเราก็สามารถใช้เครื่องหมาย Magic Wand Tool ได้อีกนะคะ เรากด delete นะคะ Ctrl D เหมือนเดิมค่ะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราก็การปรับอีกเราก็กด Ctrl G ได้ตาม ที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราต้องการจะได้ขนาดไซส์เท่าใดนะคะค่ะ นะคะค่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตลบก่อนนะคะ จะได้ไม่เยอะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็อาจจะมีรูปภาพตกแต่งอีกนะคะ เราก็เข้าไปเลือกได้นะคะ อันนี้ก็ขอจะเลือกเป็นรูปรูปภาพนะคะของคุณครูค่ะ หลังจากนั้นก็จะ Ctrl A เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ Ctrl C ค่ะ หลังจากนั้นก็ Ctrl V เพื่อวางนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องการจะตัดออกนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องหมาย Magic Wand Tool นะคะ แล้วก็ลบพื้นหลังออกเหมือนเดิม Enter นะคะ แล้วก็ Ctrl D นะคะ ถ้าต้องให้เส้น ถ้าต้องการให้เส้นประออกไปนะคะ แล้วก็กด Ctrl T เพื่อปรับไซส์ขนาดของ รูปภาพนะคะ อ่า อาจจะตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ Enter นะคะ ค่ะ ก็เราต้องการจะเลื่อนนะคะ เราก็กดที่เครื่องหมาย Move to ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สมมุตินะคะต้องการจะใส่เป็นกระดานดำนะคะ เพื่อต้องการที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เข้าไปเลือกเลยนะคะ ที่รูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ตัดพื้นหลังมาแล้วนะคะ กด Ctrl A Ctrl C เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็มากด Ctrl V เพื่อวางนะคะ ปึ๊บ เราจะสังเกตว่ากระดานดำเราเนี่ย อ่า อันนี้ขออนุญาตปรับไซส์นะคะ กระดานดำเราเนี่ย ทับรูปคุณครูแล้วก็รูปลำโพงอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเรานะคะต้องการจะให้กระดานดำของเราเนี่ยอยู่ข้างหลังลำโพงกับคุณครูนะคะ เรานะคะก็ให้เรานะคะทำการกดไปที่ layer ของกระดานดำนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้คลิกเมาส์นะคะค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากนะคะลงมาให้อยู่ข้างหลังรูปของคุณให้อยู่ข้างหลังนะคะ ข้างล่างสุดนะคะของ layer คุณครูแล้วก็รูปลำโพงค่ะ ก็จะสังเกตว่ากระดานดำลงมาอยู่ข้างล่างอยู่ layer ข้างล่างคุณครูและลำโพงแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะปรับลำโพงได้อีกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาพิมพ์ข้อความกันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่เรานะคะเข้าไปที่เครื่องมือนะคะ ตัว T นะคะก็จะเป็นเครื่องหมายสำหรับพิมพ์ข้อความนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็อาจจะพิมพ์คำว่าประกาศนะคะ ประกาศนะคะ อาจจะพิมพ์ layer หนึ่งก็เป็นตัวอักษรหนึ่งก็ได้นะคะ ประกาศนะคะ หลังถ้าเราต้องการจะพิมพ์ใหม่แล้วก็เข้าไปเลือกใหม่นะคะ ค่ะประกาศนะคะ การนะคะจัดการเรียน การสอนนะคะออนไลน์นะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมาย move to นะคะ เพื่อย้ายข้อความให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเราต้องการพิมพ์อีกก็เหมือนเดิมเข้าไปคลิกที่เครื่องมือพิมพ์ข้อความนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ พิมพ์นะคะ จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ อ่านะคะเราก็พิมพ์คำว่าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วนะคะ อ่าเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ คือเรานะคะสามารถที่จะตกแต่ง ตัวอักษรเราได้นะคะ อย่างเช่นนะคะคำว่าประกาศนะคะ เราต้องการจะให้มีขอบหรือต้องการจะเล่น ให้มีความคมชัดเลยนะคะ เราก็สามารถเข้าเลือกที่ฟังก์ชันได้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ stroke ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถสร้างขอบให้ได้นะคะ Color นะคะ ก็เป็นการเลือกสีนะคะ ว่าเราต้องการจะให้ขอบเนี่ยสีอะไรนะคะ อันนี้สีฟ้านะคะ สีม่วงนะคะ สีฟ้า อย่างเช่นต้องการให้เป็นสีฟ้านะคะ กดโอเคนะคะ อ่าโอเค อ่าอย่างประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราเข้าไปที่ฟังก์ชันนะคะ stroke นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกสีนะคะ ถ้าเราหาสีไม่เจอแล้วอยากให้เป็นสีเดียวกันนะคะ เราสามารถนะคะ สังเกตว่าถ้าออกมานอกพื้นที่ของการเลือกสีแล้วนะคะ ก็จะเห็นออกคล้ายๆเป็นตัวดูดสีนะคะ เราสามารถเอาตัวดูดสีอันนี้นะคะ ไปจิ้มตรงที่สีที่เราต้องการได้นะคะอ่าจะสังเกตว่าสีก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ ก็จะได้สีเดียวกันกับคำว่าประกาศนะคะ ต่อไปแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเข้าไปเลือกที่ฟังก์ชันนะคะ Stroke นะคะ ก็เลือกสีนะคะ เราก็หาสีเราก็กลัวว่าจะได้สีที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ใช้ ที่เป็นคล้ายๆตัวดูดสีมานะคะอ่าเราก็จะได้สีเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานะคะก็สามารถนะคะอ่า copy นะคะ copy ตัว copy layer นะคะของข้อความนะคะที่เรา จะพิมพ์ต่อได้นะคะ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการ ใส่เอฟเฟกต์ใหม่หรือในการเปลี่ยนฟอนต์เป็นอะไรนะ โดยการที่เรานะคะคลิกเข้าไปที่ layer นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คลิกเข้าไปที่สร้าง layer ใหม่นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายที่เป็นด้าน ล่างขวามือนะคะ ที่เป็นรูปเหมือนกระดาษพับมุมนะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้ layer ที่ตัว Copy มาค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเรา ได้ layer ตัวที่ Copy มาแล้ว เราก็ใช้เครื่องหมายย้ายนี่แหละ ใช้เครื่องหมาย move to นะคะ หลังจากนั้นก็ลากออกมา จะสังเกตว่าอ่าเราก็จะได้ layer ที่ Copy ของ layer แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจใช่ไหมคะ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อความได้นะคะ โดยการที่เราเข้าไปเลือกที่ เครื่องมือนะคะที่ พิมพ์ตัวอักษรค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้คลิกตรงที่ข้อความนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขข้อความได้เลยค่ะ เราก็จะพิมพ์ว่าการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดนะคะ ของ เอาแบบสั้นๆนะคะ ก็โค วิดนะคะ ขีดสิบเก้านะคะ เหมือนเดิมแล้วก็สามารถย้ายข้อความของเราได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ copy เหมือนเดิมค่ะ copy layer เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ก็เลือกที่ layer ของเรา แล้วก็ไปที่ เครื่องมือที่สร้าง layer ใหม่ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ เครื่องหมาย move to นะคะ เลื่อนลงมานะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่ text เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พิมพ์ไปนะคะว่าเช่นระหว่างนะคะเปลี่ยน ระหว่างวันที่ ระหว่างวันที่นะคะ สิบแปดนะคะนี่สมมุตินะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมสองห้าหกห้าค่ะ ก็ใช้เครื่องหมาย move to ได้เลยนะคะเพื่อ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ นะคะแล้วก็ เราก็จะประกาศต่อว่าให้กลับมาเรียนออนไลน์ปกติเมื่อไหร่แล้วก็พิมพ์ให้เสร็จเลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ Copy layer ที่เป็นข้อความที่เราต้องการจะ copy แล้วก็ให้มาตรงที่สร้าง layer ใหม่นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องหมาย move to ลากลงมา แล้วก็กดเครื่องหมายที่แก้ไขข้อความนะคะ ค่ะ และ กลับ มาเรียน ออน ไซต์ ใน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะก็เหมือนเดิมก็ทำการย้ายนะคะ พิมพ์ผิดแล้วก็สามารถกลับมาแก้ได้นะคะโดยการเข้ามาที่เครื่องหมายพิมพ์ข้อความนะคะแล้วก็ พิมพ์ใหม่นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ ทำป้ายประชาสัมพันธ์นะคะก็ง่ายๆนะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ